ครับนะครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ ก็สำหรับนะครับงวดประจำวันที่1นะครับธันวาคมก็หวยได้ออกไปแล้วนะครับก็มีทั้งเข้า และก็หลุด นะครับ ทีนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยในงวดใหม่งวดประจำวันที่16นะครับ ต้อนรับนะครับปีใหม่ นะครับก็เป็น แนวทางนะครับที่ Apple จะนำมาฝากนะครับก็จะเป็นสูตรหวยนะครับในชุด2ตัวบนตรงๆให้กับเพื่อนสมาชิกเลยนะครับ สำหรับสูตรหวยในชุด2ตัวบนตรงๆนะครับก็เพื่อที่อยากจะให้นะครับเพื่อนสมาชิกหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เหมือนเดิม นะครับก็จะเข้าหรือจะหลุดยังไงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับถ้าเราชอบเราค่อยนำไปเล่นนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าสูตรหวยก็อย่างที่พูดนะครับมีทั้งหลุดทั้งเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะครับ ก็อยากจะนำมาในสิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับ ก็สำหรับสูตรหวยนะครับชุด2ตัวบน นะครับผมก็จะเริ่มทำให้ตั้งแต่งวดประจำวันที่16นะครับเดือน9 16เดือน9นะครับก็สูตรหวยน่าจะเข้าประมาณ4งวด5งวดติดนะครับก็จะเป็นชุด2ตัวบน นะครับ สำหรับนะครับ <coughs> สูตรหวย2ตัวบนนะครับสูตรคำนวณหาหลัก10นะครับสูตรคำนวณหาหลัก10แอดนะครับก็จะใช้นะครับหลักหมื่นบวกหลัก10และทำการบวกหลักหน่วย นะครับเราจะนำนะครับเลขท้าย นะครับท้าย3ตัว นะครับครั้งที่2ก็คือหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวก1นะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับแค่2ตัวนะครับในชุดหลัก10ทีนี้เรามาดูชุดหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งทำการบวกหลัก หน่วยบนทำการบวก2คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวก5และบวก2ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ3ตัวจากนั้นก็จะจับคู่ได้ทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง นะครับ วิธีคิดนะครับให้ดูตามผมได้เลย นะครับ เรามาเริ่มสู่คำนวณหาหลัก10กันนะครับ4บวก8นะครับเป็น12 12บวก3 15 15บวก3นะครับเป็น18ใส่8ไปครับ8บวก1เป็น9เราคำนวณหลัก10ได้8กับ9นะครับทีนี้เรามาหาสูตรคำนวณหาหลักหน่วย4บวก4เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก2นะครับเป็น13ใส่3ไหมครับ3บวก5นะครับเป็น8 8บวก2นะครับเป็น10ใส่0นี่ครับ ทีนี้เราก็จะจับคู่นะครับก็จะเป็น8 3 88 และ 80 นะครับ นี่ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น 93 98 และ 90 นะครับ ก็จะได้ตัวเลขทั้งหมด 6 ชุดตรง นะครับ 6 ชุดตัวนี้นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก893 นั่นก็หมายความว่านะครับ สูตรหวยเราเริ่มเข้าเป็นงวดที่ 1 นะครับ นี่ครับ ออก 93 นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่ 2 กัน จะเข้ากี่งวดนะครับ สูตรคำนวณหาหลัก 10 นะครับ3บวก9นะครับเป็น 12 12บวก3นะครับเป็น 15 ใส่5ครับ5บวก1เป็น 6 นี่ครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วย3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2นะครับเป็น11ใส่1 1บวก5นะครับเป็น6 6บวก2นะครับเป็น8นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะจับคู่ให้ นะครับ จับคู่ก็จะเป็น51 56 58นะครับ51 56 58นะครับ ถัดมาก็จะเป็น61 66และ68นี่ครับ เราก็จะได้ทั้งหมด6ชุดตรงเหมือนกัน นะครับ ผลรางวัลนะครับ286051นะครับฉะนั้นนะครับ ในชุด2ตัวเราเข้าที่51นะครับ2ตัวบน สูตรหวยของเราก็เริ่มเข้าเป็นงวดที่2แล้วนะครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดงวดที่3นะครับ งวดที่3นะครับ8บวก5นะครับเป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก5นะครับเป็น19ใส่9ไปครับ9บวก1เป็น10ใส่0หลักหน่วย นะครับทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณหาหลักหน่วย8บวก8นะครับเป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก2นะครับเป็น19ใส่9ไปครับ นี่ครับ9บวก5นะครับเป็น14 4บวก2เป็น6นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะจับคู่ให้99 94และ96นี่ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น09 4 0 6เราก็จะได้ตัวเลขทั้งหมด6ชุดตรง นะครับ ในชุด10หน่วย เรามาดูนะครับในงวดถัดมา0 5 0 6 4 0 4นะครับ404นะครับ นี่ครับ เราก็ได้ในชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ04เป็นงวดที่3นะครับ มาดูงวดที่4นะครับ0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก2นะครับเป็น6ใส่6นะครับ6บวก1นะครับเป็น7นี่ครับ ทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณหาหลักหน่วย0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก2นะครับเป็น6ใส่6นะครับ6บวก5นะครับเป็น11ใส่1 1บวก2เป็น3นะครับ เราก็จะมาจับคู่ให้ จับคู่ก็จะเป็น6 6 6 1และ6 3นะครับ นี่ครับ ถัดมาก็จะเป็น7 6 7 1และ7 3นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดนะครับ6ชุดตรง6ชุดตัวนี้นะครับเรามาดูผลรางวัล นี่ครับ ผลรางวัล972661นะครับ เราก็เข้าไปที่61เป็นงวดที่4นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดล่าสุดนะครับ7บวก6นะครับเป็น13 13บวก1นะครับเป็น14 14บวก5นะครับเป็น18ใส่8ไปครับ8บวก1นะครับเป็น9นี่ครับ นะครับ7บวก6นะครับเป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก5นะครับเป็น19นะครับเราใส่9ใส่9นะครับ9บวก1เป็น10นะครับใส่0ย้ำนะครับ7บวก6เป็น13 13บวก1นะครับเป็น14 14บวก5เป็น19นะครับใส่9 9บวก1เป็น10ใส่0ทีนี้เรามาหาค่าหลักหน่วย7บวก7นะครับเป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก2นะครับเป็น17ใส่7นะครับ 7บวก5นะครับเป็น12ใส่2นะครับ2บวก2เป็น4นี่ครับ ทีนี้เราก็จะจับคู่97 92และ94นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น07 02และ04นี่ครับ เราก็จะได้ตัวเลขทั้งหมดนะครับงวดล่าสุดของเรานะครับออก994นะครับฉะนั้นชุดนี้นะครับ นี่ครับออก994นะครับ ตัวเลขนะครับที่มานะครับที่มา ของในชุด2ตัวนะครับหลัก10นะครับเรายังใช้ชุดเดิมนะครับของงวดชุด2ตัวบนงวดที่แล้วนะครับซึ่งหลัก10ใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าหลักหน่วยของเราเราจะนำมานะครับ สำหรับในชุดหลัก10ของเรา นะครับเราจะใช้ชุดเดิม เท่านั้นเอง นะครับนั่นก็คือ ทีนี้เรามาดูในงวดประจำวันที่16นะครับพุทธศักราช2563นะครับต้อนรับปีใหม่กันนะครับเป็นชุด2ตัวบนตรงๆนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ ลุ้นรางวัลใหญ่กันเท่านั้นเองนะครับผิดถูกก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับจะได้ตัวไหนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เรามาเริ่มสู่คำนวณหาหลัก10นะครับ หลัก10ของเรานะครับ0บวก9ได้9 9บวก4เป็น13 13บวก4นะครับเป็น17ใส่7ไหมครับ7บวก1นะครับเป็น8นี่ครับ ฉะนั้นนะครับหลัก10ของเราได้7กับ8ย้ำเตือนตัวเลขอีกครั้งนะครับ0บวก9ได้9 9บวก4เป็น13 13บวก4เป็น17นะครับใส่7 7บวก1เป็น8นะครับทีนี้เรามาเริ่มหาหลักหน่วย0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก2เป็น6ตัว6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก2เป็น3นี่ครับ หลักหน่วยเรา ทีนี้แอดก็จะจับคู่ให้นะครับก็จะเป็นที่76 71และ73นะครับ86 81และ83งวดประจำวันที่16นะครับธันวาคม 63ก็อยากจะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับในชุดนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ผิดถูกตรงนี้ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเพราะว่าสูตรหวยนี่เราทำมาได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับชุดสูตรหวยในชุด2ตัวบน นะครับ คลิปต่อไปนะครับในเมื่อเราทำสูตร2ตัวบนให้กับเพื่อนสมาชิกไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ชุดนี้ครับ ฟันธงนะครับหลักสิบ บนเทียบชนให้นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับก็เข้ามานะครับนี่ครับ10บนเทียบชน2สูตรนะครับก็เข้ามาแล้ว1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด8งวดนะครับ ออก994นะครับ นี่ครับออก994เราจะเทียบชนให้นอกหลัก10บนนะครับใครที่ ดูคลิปนะครับ นี่ครับแล้วผมก็จะมาสรุปให้เหมือนเดิม มาแน่นอน10บน 100% นี่ครับ ฟันขาดนี่ครับ9 9 9 9 9 4ตัวนะครับ หลัก10เราก็ฟัน9เห็นไหมครับ 100% 1 ธันวาคมนะครับก็ดีใจด้วยนะครับกับชุดนี้นี่แหละครับชุดนี้แล้วผมชุดต่อไปเนี่ยผมจะทำให้นะครับก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็วางไว้ที่ชุด2ตัวบนก่อนเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้แอดเปิ้ลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ